เกม เลยช่างแม่งเหี้ยรีคอมมา เอ้ามันไม่รีคอมก่อน
อืม
ไอ้เหี้ยพวกรีคอมก่อน
ไม่รู้เลย
ไม่ไหวแล้ว แกนหัวด้วย คนเชื่อชื่อเพลงผิงวะ ไม่เหรอ
ไม่รู้
รู้จักแต่คนชื่อผิงเพลงผิง
อิง
อ่านได้ชื่อพัน
อิง
ไอ้เหี้ยตัว ไอ้เหี้ย สัตว์ปวดฉี่แล้ว เอ เอ
เดี๋ยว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 
ที ไอ้เหี้ยไม่เปลี่ยนภาษาแล้ว เอ้าเปลี่ยนภาษาไม่ได้
ตั้งค่าใหม่หมดครับรีเซ็ตคอมอะ
อะ
รีเซ็ตคอมตั้งค่าใหม่หมด ถ้ารีอะรีต้องตั้งค่าใหม่เลย
เออมองก็ได้ดิ
ใช่ต้องไปเพิ่มเอาต้องทำคีย์ลัดเอาต้องดูในนี่ YouTube
แล้วนี่เหรอ กูไม่รู้ไหนว่าเปิดไหนละ
ต้องดูใน YouTube จำไม่ได้ เฮ้ยชิบหาย
เมดบนเขาหลัง
ไอ้ ไอ้เหี้ยรู้สึกแล้ว
เอสวีมาเอสวี ใครนะ
ขอให้มาเถอะครับ ใครไม่รู้พี่ไม่มีใครให้จำทั้งนั้นแหละ
โอ้ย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 เดี๋ยวโอ้ยกดเอา
ไอ้พวกเล่นโลอย่าไปอยู่ใกล้ๆเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับประตู
ซูมเห็นชื่อนี่วิ่งเลยวิ่งใส่
ประตูมาประตูมาประตูประตูมาแล้วคนนึงคนนึงอเมซอนเตรียมรับ
คือก็ต้อง reset เครื่องแล้วเนี่ย
ไม่
แอนอ้าวชิบหายแล้ว เฮียช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิงกับใครนะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ
พี่ช่วยหน่อย
โอ้ไม่ทันแล้ว มาแกพี่มาแกมาแก ต้องมีเยอะใหญ่แล้วงั้นแหละ Airdrop ได้ยัง
เห็นคน
พี่ข้างล่างอ่ะ
เห็นผีไม่ใกล้อยู่
อ๋อโอเค
เห็นว่า
เราได้ยัง
ยังไม่ตก แล้วเนี่ย
เอ้ยไม่ได้เอา สมอง
ระดับอ่ะ
เอาดูมันไหล มันไม่สัญญา
ตัวสองตัว
ไม่ ลองดูดิมันกดอ่ะ มันอาจจะไอ้นี่ก็ได้
ไม่มาเยอะเลย
ชุบไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ย
เอาสรุปไม่ให้บล็อกเด่นนะไอ้เชี่ย
มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในวง
อีกทางนึงอีกทางนึง เข้าจุดแล้ว ไดมา
ไอ้เป็ดมาวะ โอ้จมไม่ได้ โอ้ยได้มา
ไดมาหลัง
ที่ลืม
ไม่มีเลย ก็จะมี ซ่อมไม้เข้ามา ข้างในวะ
มีคนมาเอาไปแล้วเหรอ
ผีหลอก
อืม เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ทำไปทำมาใดจะได้นะแต่ท่านอ่ะ แม่งเอามีดฟัน
อ๋อไอ้เหี้ยตายแล้วเหรอ
ฮ่าฮ่าแม่งยิงรถกู
อ้าว ไม่น่าทำคนรู้เลยเหี้ย
โอ้ซอมบี้
โอ้โห โอ้โหลูกซองเอเลน ไดเมนชั่นแม่งได้หมดเลยอะไรวะ
เออเหี้ยอะไรเนี่ย
ยิงรถกูพังด้วยนะโอ้โหยิงรถกูพังอย่างเงี้ยที่หาย
รถไม่มีแล้ว
รถหมดตูดแล้วโอ้โหสภาพแม่งรับไม่ได้เลย อุ้ยที่ผังแม่งมีสองตัวว่ะถอยดีวะ ที่ปั๊มหลังหลัง โอ้โห แสบ
ตุกดีเกิน
ว่างั้นแหละ อุ้ย โอ้โหแม่งซ้ำเลย
โอ้โหไม่ทัน
กูว่าบอสมาอีกไอ้เหี้ย โถ่เว้ย โหหลังเอเลนอีกแล้ว
ไอเหมาอีกแล้ว
อู้รำคาญเป็นอะไรกูวะ เป็นอะไรมากไหมฮะฮะฮะ ยุ่งจริงเลย ใจอะ
ไหนได้สามอีกแล้วอะ
อืม เฮ้ยจากไกลๆมีคนยิงมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครยิงวะข้างไหนวะ
ไกลๆเลยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตัวเดิมพี่
กลับบ้านเรา
กลับไปแล้วกลับเลยกลับไปก็ได้
ยัง
โอ้ย อืม อะไร โอ้โหยืนยิงเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> กลับบ้านเถอะไม่เอาแล้วเหนื่อย
กลับไวจัง
เฮ้ยก็ได้มาก็ได้มา
อยู่ก่อนอย่าเพิ่งกลับอยู่นั่นแหละ
อยู่ต่อไปอยู่ทำไมอยู่เพื่อใครนี่ละคุณ โอ้โหไม่งไกลๆก็ยิงว่ะ
เก็บไว้ตอนเย็นใช่ไหมเก็บแรงไว้ตอนเย็น
อืม ยิงยิงไอ้หมูกัน โอ้ย โดนหลังยิง ไม่เก็บไว้ตอนเย็นเหรอน่าจะได้อะน่าจะถึงบ้านทัน
อืม ไม่ใช่เต็มที่
สรุปโหลดได้ปะ
ยังเหลือตอนเย็นให้เราเล่นดี
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่สนใจหรอกยิงยิงให้ตายยิงยิง
ขี้เกียจซ่อมของแล้วไงประเด็น
โอ้โหเกือบ
คือเขาเสบียงหมดหรือยังเนี่ย
เซิร์มไปเล่นกับเราเลยเหรอ
เขาโดนแค่นั้นแหละเขากลับไปแล้ว
อะไรวะน่าเป็นหวังวะ แม่งยิงรถกูพังสองคันเลยเหี้ย เฮ้ยไปทำงานเฮ้ย โอ้โหอย่าไปเล่นเลยพี่มีทั้งไกลๆทั้งใกล้ๆอย่าเล่นเลย แม่งมีไกลๆ support อีกสามสี่ตัวเลยเมื่อกี้ เลิก ไปถ้าเสียเปรียบโดนล้อ
โค้ด